เพจดังอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ได้ออกมาตั้งคำถามด้วยนะครับ กรณีที่กัมพูชาไม่มาเก็บศพทหารของตัวเอง ปล่อยให้ส่งกลิ่นเหม็นโชยไปตามพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ก็ตั้งข้อสังเกตเป็นข้อๆเลยนะครับ และหลายคนก็มีคำถามเหมือนกัน ซึ่งบางข้อตรงใจกับใครหลายๆคนเลยนะครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตของเพจดังไขข้อสงสัยครับว่าทำไมกัมพูชาถึงไม่เก็บศพทหารตัวเอง นี่อาจจะไม่ใช่แค่การละเลยครับ แต่มันคือเจตนาที่แฝงไปด้วยกลยุทธ์ทางทหารการเมืองและจิตวิทยา ข้อที่หนึ่ง กัมพูชาปฏิเสธความสูญเสีย โดยรัฐบาลฮุนเซนต้องการปกปิดความพ่ายแพ้ นั่นหมายความว่าไม่มีศพเท่ากับไม่มีหลักฐาน ไม่มีเสียงเรียกร้องจากครอบครัวหรือสื่อ ข้อที่สองครับ กัมพูชาใช้ไทยเป็นแพะ หากไทยเป็นฝ่ายเก็บศพหรือมีภาพออกมาสื่อเนี่ย กัมพูชาจะกล่าวหาว่าไทยละเมิดมนุษยธรรมหรือไม่ให้เกียรติศพ ทั้งที่ไทยเราเปิดทางให้กัมพูชามารับศพทหารของตัวเองไปทำพิธีทางศาสนา ข้อสามครับ เป็นการดูแคลนชีวิตทหารรากหญ้า ทหารชั้นผู้น้อยของกัมพูชาที่ถูกส่งมาตายโดยไร้ความหมาย ไม่มีศพเท่ากับไม่มีครอบครัวทหารเรียกร้องความรับผิดชอบ และไม่มีใครกล้าที่จะท้วงชนชั้นนำครับ
ข้อที่สี่นะคะใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อโดยศพที่ถูกทิ้งไว้กลับถูกใช้ภาพว่านี่คือภาพเหยื่อเพื่อกล่าวหาหรือเปล่าว่าไทยเริ่มก่อนข้อที่ห้ากลัวกับดักหรือโจมตีซ้ำไม่กล้าเข้าไปเก็บปล่อยให้ขึ้นอืดแบบนั้นทั้งทั้งที่ทหารไทยเราเปิดทางให้ฝั่งกัมพูชาเข้ามาเก็บศพทหารของตัวเองข้อที่หกไม่มีระบบไม่มีผู้นำกองทัพกัมพูชาอ่อนแอไร้เอกภาพผู้นำไม่กล้ารับผิดชอบไม่มีหน่วยไหนกล้าทำอะไรไม่มีคำสั่งจากเบื้องบนข้อที่เจ็ดค่ะกัมพูชาอาจจงใจปล่อยให้ศพเน่าแบบนี้แหละเป็นอาวุธทางชีวภาพทางอ้อมกลิ่นเหม็นของมันอาจสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีสนามรบให้ดูเหมือนกับแดนนรกค่ะ
ทีมข่าวของเราคุณมายพิชดาสอบถามไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นนทวัฒน์เบญจกุลหัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยากายภาพกายวิภาคโรงพยาบาลวชิรพยาบาลให้ข้อมูลว่าโดยทั่วไปศพไม่สามารถแพร่เชื้อโรคได้เองแต่สิ่งที่ควรระวังคือพาหะนำโรคครับเช่นแมลงวันหนูที่มาตอมศพแล้วก็มาสัมผัสวัตถุหรือว่าอาหารหากเผลอให้มือจับหรือว่าตักอาหารที่มีเชื้อโรคเข้าปากก็อาจติดเชื้อเจ็บป่วยได้ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย ร่างของผู้เสียชีวิตนะครับไม่สามไม่สามารถที่จะ แพร่โรคได้นะหรือว่าในเรื่องของแบบแพร่โดยตรงเนี่ยยากมากแต่ว่า มันสามารถที่จะก่อโรคได้ในส่วนที่เวลามีการอืดเน่าหรือว่ามีเรื่องของการมีน้ำหนองหรือเรื่องของ พาหะที่จะ นำโรคเนี่ยจากศพไปสู่คนปกติได้นะครับ
เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสน นายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยบอกว่าประชาชนไม่ต้องการเรื่องศพเน่าขึ้นอืดนะไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ว่าจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายแต่ให้ระวังตัวพาหะนำโรคจะดีกว่าที่จะนำเชื้อแบคทีเรียมาสู่ร่างกายได้ทำให้ป่วยเป็นอหิวาตกโรคท้องร่วงรุนแรงจากแบคทีเรียนั่นเองนะครับ
นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งความเห็นที่น่าสนใจจากเพจของคุณปลายพันแสงบอกว่าทำไมไม่เก็บศพทหารอ้างอิงตั้งแต่รัสเซียยูเครนมาถึงไทยกัมพูชาบอกนี่คือเทรนด์โลกของสงครามยุคใหม่แล้วหรือเปล่าไม่มีศพก็ไม่ต้องจ่ายชดเชยอะไรนะคะคุณปลายมีการยกกรณีสงครามในรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นทิ้งศพทหารตนเองหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินชดเชยโดยใช้การรายงานว่าหายไปในการปฏิบัติการแทนคำว่าเสียชีวิตขณะเดียวกันก็มีอาการอ้างอิงถึงสื่อต่างๆระดับประเทศระดับโลกบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีการตั้งวงเงินนะในการจ่ายชดเชยแต่หลีกเลี่ยงด้วยการทิ้งศพทำให้ครอบครัวของเหล่าทหารผู้เสียชีวิตไม่ได้รับเงินแล้วก็ทุกข์ทรมานมองในมุมของกัมพูชาระบบชดเชยเงินในกัมพูชาและเหตุผลที่เป็นไปได้เขาอาจจะปฏิเสธการรับศพอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจของชาติไม่ต้องการยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่อย่างไรหรือว่านี่คือเทรนด์สงครามยุคใหม่ทิ้งศพไปเลยดีกว่าเพราะมันมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากันเยอะค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ